ระเบิดมาแล้วระเบิด เรียกว่าอะไรนะเฮ้ยเดี๋ยวเพื่อนข้าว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 เพื่อนข้าวข้าวข้าวไหม้แล้ววิเกือบนิดเดียวเองหมุน
สวัสดีนะครับทุกคนวันนี้เราก็จะมาเล่น Cooking Battle กันนั่นเอง อ่ะ เดี๋ยวเข้าเกมเถอะ รอบนี้เพื่อนเราเป็นตัวเหมือนกันเลย เราแค่ยังไงดี เราแค่แตกต่างเพราะเรามี skin เรารวยอะนะ รวย รวยทิปรวยทิป รอบนี้ดูสิฝาแฝดเหมือนกัน
เปิดมาแล้วเราต้องทำวัตถุดิบที่จำเป็นที่สุดก็คือข้าวสารนะครับ ต้องหุงก่อนเลย แล้วเรามาหั่นปลากันเลย หั่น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 ได้แล้ว โอเค พื้นนี่คือเป็นอุปสรรคของเรา เอ้ยไม่ใช่ดิไอที่เนี่ยมันเป็นอุปสรรคกับเรามากเลยเนี่ย โอเค เอาไปเสิร์ฟ โอ้โห ที่เสิร์ฟถามจริง โอ้โห แต่มันหมุนไปเรื่อยๆอ่ะ คือมันจะมีง่ายมียากอันนี้ก็แล้วกันไปนะโอเค หุงข้าว เอาปลามาหั่นกันก่อนเลยนะครับเนี่ย เอาแล้วเพื่อนยืนอะไรอยู่อ่ะ จะให้เราเสิร์ฟเหรอ โอเค เดี๋ยวเราปลาใส่ด้วยดีกว่า เมนูมันต้องมาก่อน เรียงตามเมนู เรียงตามเมนู เอ้ย passive เราโดนว่ะ passive โดน เอาเดี๋ยวระเบิดมาแล้วระเบิด โอเค ทันทันทันหั่นต่อเพื่อน ช่วยกันหั่น รวมกันหั่น เดี๋ยวเอาไปเสิร์ฟเอง ตอนนี้เราต้องทำหน้าที่เสิร์ฟ เพื่อนเอาจานไปล้างให้หน่อยได้ไหม อันนี้คือผม call กับไม่ได้ call กับเพื่อนนะ มันไม่ได้ call กับคนนั้นนะ ไม่รู้จักเลยด้วยซ้ำแต่ที่เรารู้เนี่ย คนไทย ที่รู้คือคนไทย เดี๋ยวนะ เอาจาน จะเอาอันเนี้ย เอาอันนี้ไปเสิร์ฟก่อน passive ได้แล้วนะครับ ไม่รู้ว่าโดนหรือเปล่านะ มองไม่เห็น passive เนี่ยมันจะได้เมื่อเวลาที่เราอะไรอะมันเรียกว่าอะไรนะ เฮ้ยเดี๋ยวเพื่อนข้าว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 เพื่อนข้าวข้าวข้าวไหม้แล้ววิเกือบนิดเดียวเองนิดเดียว อธิบายถึงไหนแล้วนะ คือไอ้อันนั้นเมื่อเวลาเราเสิร์ฟอาหารเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยได้ฟองสบู่เนี่ยยิงใส่อีกฝั่งนึงนะ แล้วมันจะทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยนิ่งสามารถให้เพื่อนมาช่วยได้นะ โอเค เดี๋ยวเอาไปเสิร์ฟก่อน เพนกวิน เพนกวินเดินเหลือเวลาอีก2 นาที ต้องเร่งเวลานะครับ ตอนนี้เกมเรานำอยู่นะครับเนี่ย เราต้องทำให้ห่างขึ้นไปอีกนะครับ เดี๋ยวเขาตีขึ้นมาได้ เพื่อนกุ้งอะเอาไหม เอาวางไว้ เอาไอ้นี่มันหมุนอีกแล้ว เอา มันไม่ได้หั่นโอ้โห เอาติดแล้วล่าสุดนี่คือทีมเดียวกันได้สู้กันแล้วนะครับ ล่าสุดตีกันแล้วนะ ข้าวข้าวเดี๋ยวจานอยู่นู่น เดี๋ยว จานอยู่ไหนอะจานอยู่นู่นน่ะที่อ่างอะเพื่อนไปเอามาให้หน่อยได้ไหมอะ เพื่อนเอาให้หน่อย โอ้โหเป็นครัวที่วุ่นวายวะเอาออกไปเอาให้ออกก่อนก็ได้เอา เป็นครัวที่วุ่นวายมาก เป็นครัวที่โคตรวุ่นวาย
เอาแล้วนะครับตอนนี้คือตีกันแล้วนะครับ เอาจานมาเอาจานมาจานมา เอามาเสิร์ฟเลย นี่ โอเค passive ไปโดนนะครับ โดนสวยๆเลย เดี๋ยว เฮ้ยปลา เอาแล้วจะเอาไปใส่ด้วยทำไมเนี่ยโอ้ย โอเคเสิร์ฟไปก่อน โอ้โหเหลืออีก25วินะครับ ตอนนี้คือตามหลักแล้วน่าจะชนะนะครับตามเวลาประมาณนี้แต่เราก็อย่าเพิ่ง ได้ใจนะครับ ทำไปก่อนนะครับแต่ โดนลบ50แต้ม เพราะเราทำไม่ทันนะคะคือถ้าเราทำไม่ทันก็โดนลบนะครับ ไม่น่าเอาไปใส่เลยอะน่าจะหยิบออกมาก่อนอะ โอเคเอาไปเสิร์ฟ หมดเวลาก่อนนะครับ และผู้ชนะนั้นได้แก่ฝั่งเรานั่นเอง
ในรอบนี้เพื่อนแบก คือเดินแบบงงมากยืนงงในดงข้าวสาร